อ่ะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูไอ้เจ้าตัวเป๋าตังครับซึ่งแอปเป๋าตังเนี่ยมันสามารถซื้อหวยออนไลน์ได้แล้วนะครับซื้อใบละแปดสิบบาทเองนะฮะเดี๋ยวเรามาดูว่ามันเข้าไปซื้อตรงไหนแล้วก็มันมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวตามผมมาชมกันเลยดีกว่านะครับไป เบื้องต้นนะฮะก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่แอปเป๋าตังในมือถือของเพื่อนๆก่อนนะครับจากนั้นนะครับก็กดเข้าไปที่แอปเป๋าตังได้เลย นะ แอปเป๋าตังนะครับปัจจุบันจะเป็นเวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดสามเจ็ดจุดศูนย์ นะครับอันนี้ต้องเช็คดีๆนะครับใครที่ยังไม่ได้อัปเดตก็อัปเดตเป็นเวอร์ชันปัจจุบันซะนะครับมันจะได้มีแอปพลิเคชันต่างๆที่ไม่ใช่มันจะได้มีฟังก์ชันต่างๆที่แอปเป๋าตังเขาอัปเดตมาแล้วนะครับพอมาถึงอันนี้เพื่อนๆอย่าลืมทุกครั้งเลยนะครับต้องใส่ password ของเราเข้าไปนะครับอย่าลืมนะครับถ้ากดเกินสามครั้งในแอปเป๋าตังมันล็อกทันทีนะฮะต้องกด password ให้ถูกภายในสามครั้งนะครับพอมาถึงหน้านี้นะครับหน้าบริการตรงนี้เพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมครับว่ามันจะมีคำว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับจะอยู่มุมบน นะครับ ที่เป็นมุมบนด้านขวานะครับที่เป็นเป็นตัวภาษาอังกฤษ จี แอล โอ เนี่ยฮะกดเข้าไปเลยกดเข้าไปปั๊บนี่ มันจะเข้ามาสู่หน้านี้ทันทีเลยนะครับเพื่อนๆพอเรากดเริ่มใช้งานเนี่ยมันจะมีคำว่าข้อตกลงแล้วก็เงื่อนไขเพื่อนๆจะต้องอ่านให้ดีๆนะครับว่ามันมีข้อตกลงแล้วก็เงื่อนไขอะไรบ้างนะครับจะได้เป็นนิสัยเนาะบางคนนะไม่ค่อยอ่านอะไรอะไรก็กดยอมรับไปเวลามีปัญหามาทีหลังเนี่ยก็ เอ่อมันจะลำบากนะครับพูดง่ายๆเนาะอันนี้สมมติว่าผมอ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วกันนะฮะกดยอมรับแล้วก็กดตกลง นี่เพื่อนๆมันจะเข้ามาสู่หน้านี้ทันทีเว้ย มันจะมีซื้อสลากดิจิทัลนี่ มีเลขให้เราเลือกเยอะเลยนะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมสลากทั้งหมด สามารถค้นหาร้านค้าได้ด้วยนะครับนี่เห็นไหมว่าแถวนี้มีร้านไหนขายบ้างนะครับสมมุติว่าเนี่ยฮะอันแรกนี่ผมเปิดดู อืมพอเรากดเข้าไปนะครับมันก็จะมีหวยให้เราเลือกเยอะเลยทีเดียวนะครับนี่ เห็นไหมฮะ นี่เห็นไหมครับ เพียบเลยนะฮะ นี่ก็คือสลากทั้งหมดเพื่อนๆสามารถเห็นไหมครับว่ามันจะมีค้นหาเลขเด็ดเนี่ยสมมติว่าของผมค้นหาเลข สี่เจ็ดค้นหาดูสิ อืมถ้าสมมติว่าเราใส่ เอ่อหมายเลขสองตัวท้ายเข้าไปปกติเราซื้อหัวผมซื้อหวยก็จะซื้อสองตัวท้ายบ้างอะไรพวกนี้บ้างครับถ้าเราพิมพ์เข้าไปมันก็จะมีให้เราเลือกเยอะเลยทีเดียวนะฮะเนี่ย เพียบเลยนะครับว่าเราจะซื้อเอ่อเลขไหนนะครับราคาแปดสิบบาทหมดเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยสี่เจ็ดนี่มีเยอะมาก อย่างผมเนาะผมเลือกเอาอัน เอาอันนี้แล้วกันไอ้เจ็ดสี่เจ็ดนี่แล้วกันครับลองเลือกดู นี่เห็นไหม ว่ามันจะขึ้นด้านล่างนะครับว่าตรวจสอบสลากกรุณาชำระภายใน สิบสี่จุดห้าสี่ นาที สิบห้า นาทีเนี่ยถ้าเพื่อนๆเลือกเสร็จเนี่ยเพื่อนๆจะต้อง เอ่อจ่ายเงินนะครับอย่างผมเนาะตรวจสอบสลากกดเข้าไปเลยครับ อืมนะครับมันจะมีปุ่มชำระเงินขึ้นให้แล้วสามารถเลือกสลากเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหม เพิ่มสลากนะครับสามารถเลือกสลากเพิ่มเติมได้ด้วย นะครับว่าสมมุติว่าเราเอาสักสองเลขแล้วกันนะ อันนี้เป็นตัวอย่างครับนี่เห็นไหมฮะมันสามารถขึ้นมาสองใบได้ทันทีเลยนะฮะแล้วถ้าเราไม่เอาล่ะ เออเห็นไหมครับถ้าเราไม่เอามันจะมีปุ่มสีน้ำเงินให้เราเอาออกตรงนี้นะครับกดออก กดลบ กดนี่ กดลบไปเลยนะครับ สี่เจ็ด แล้วผมค้นหาใหม่ซื้อเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูสักอัน เอาเอาเอาไอ้นี่แหละเอา เอาสามหกหกเจ็ดสี่เจ็ดนี่แหละอ่ะ แล้วก็กดตรวจสอบสลากครับเพื่อนๆด้านล่างนะครับกดชำระเงิน นี่พอกดชำระเงินเสร็จเพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมครับมันจะเข้ามาสู่หน้ายืนยันการชำระเงินตรงนี้นะครับ G Wallet ของผมเป็นศูนย์บาท อันเนี้ย ไม่มีเงินนะครับผมจะต้องกดเติมเงินก่อนนะครับแต่ของผมเนี่ยผมผูกบัญชีบัญชี G Wallet เข้ากับกรุงไทยเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหา นะครับ เลือกช่องทางชำระเงินจะเป็นกรุงไทยนี่คือบัญชีกรุงไทยเอ่อผมผูกบัญชีกรุงไทยไว้กับเจ้าตัวแอปเป๋าตังเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มากดตรงที่บัญชีกรุงไทย จากนั้นผมก็ใส่ยอดเงินไปครับแปดสิบบาทจากนั้นก็กดยืนยันนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะ กดยืนยันปั๊บนี่แล้วก็กดยืนยันการเติมเงิน แล้วก็พอหน้านี้มันก็จะให้เราใส่ password นะครับนี่เรียบร้อยแล้วนะครับพอมาถึงหน้านี้แสดงว่าเราเติมเงินเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กลับสู่หน้าหลักเห็นไหมครับว่าตอนนี้ G Wallet ของเรามีเงินแปดสิบบาทเรียบร้อยแล้วนะครับเวลาถ้าผมจะซื้อนะครับผมก็แค่กดยืนยันชำระเงินด้านล่างนี้นะครับกดไป ย้ำนะครับว่าต้องภายในสิบห้านาทีนะครับให้เสร็จภายในสิบห้านาทีถ้าเกินสิบห้านาทีเนี่ยลอตเตอรี่ใบนั้นเนี่ยเราก็จะไม่สามารถซื้อได้แล้วนะครับกดยืนยัน แล้วก็ อ่ามันจะเด้งขึ้นมาใส่รหัสพินหกหลักของเอ่อของกระเป๋าตังค์อีกทีนึงนะครับพอ นี่มันจะขึ้นเสร็จแล้วนะครับมันจะขึ้นหน้าซื้อสลากดิจิทัลสำเร็จนี่เห็นไหมครับว่ามันจะมีปุ่มให้เราบันทึกเลย นะครับแสดงว่าตอนนี้เราหรือซื้อสลาก เออเขาเรียกว่าตอนนี้เราซื้อไอ้เจ้าตัวหวยแปดสิบบาทเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับแค่นี้นะครับปุ่มเมนูอื่นๆก็จะมีประวัติการซื้อสลาก นะครับเนี่ยเห็นไหมครับถ้าเราซื้อสลากมันจะมาเก็บในเมนูประวัติการซื้อสลากเนี่ยประวัติการขึ้นเงินรางวัลตอนนี้ยังไม่ถูกแต่ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งมีแน่ครับ ผูกบัญชีเงินนี่เห็นไหมครับว่าพอเข้ามาถึงหน้านี้นะครับมันจะมีคำว่าผูกบัญชีรับเงินรางวัลถ้าเพื่อนๆถูกเพื่อนๆจะต้องมาผูกบัญชีตรงนี้นะครับว่าจะให้เขาได้โอนเงินเข้าบัญชีไหนให้กับเรานะฮะ ข้อตกลงเรื่องเงื่อนไข เนี่ยเมื่อกี้ครับลองไปอ่านดูนะฮะนี้สำคัญอะไรมาก หน้าหลักเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับไม่ยากนะครับเพื่อนๆไม่ยาก แล้วดูเอ่อแล้วมันสามารถดูหวยงวดที่ผ่านมาได้นะครับเพื่อนๆว่ามันมีเลขอะไรบ้างนะเนี่ย มีข้อมูลขึ้นให้เราค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะเห็นไหมครับ อืมสามารถมาตรวจสอบตรงนี้ก็ได้ ก็สะดวกสบายไปอีกแบบหนึ่งนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการซื้อหวยออนไลน์ซื้อหวยดิจิทัลออนไลน์นะครับก็หวังว่านะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับก็ฝากไว้นะครับเล่นหวยก็เล่นพอหอมปากหอมคอนะครับถ้า เอ่อซื้อพอไว้เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะครับแต่ว่าอย่าไปลงทุนไปหวังอะไรกับมันมากมายได้ก็ได้ไม่ได้ก็ช่างมันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวผมจะหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาอัปเดตกับเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละครับ